นี่ FC จ๋า โอ้โห เจ้ากบ เจ้ากบตัวสีทอง เดี๋ยวหลังบ้านจะแอบเข้าไปในฟาร์มน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายน้องกบกันนะคะ FC
เอออย่าไปจับมันไม่จับมัน
เอาตัวสีเงินตัวสีเงิน
ตัวสีเงิน เปิดไอ้นี่ดู ว้า <laughs> เออเจอเยอะมากเลยครับ ตัวนี้เป็น
โอ้ตัวสีทองอย่างสวยเลยอ่ะ
เอาลงเอาลงเอาลงให้ตัวตายแล้วแม่ไหนตัวตาย
ตัวน้องตรงนู้นน้องตายจะไปถ่ายน้องตายอุ้ยตัวนี้สีเหลือง
ตายตอนไหนไม่ได้ตาย
ได้ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ FC ครับมีสีเงินกับสีทองสู้กันเลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่า บิ๊กมากเลยครับตัวนี้กบยักษ์
สวัสดีค่ะ FC ค่ะ อันนี้เป็นชุมชนบ้านคำขานะคะ ติดกับ หมู่บ้านคำเปียเลยนะคะ หมู่บ้านหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นหนองน้ำสาธารณะนะคะของชุมชน เป็นหนองเก็บน้ำบ้านคำขานะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นวันนี้หลังบ้านจะพามาดูเพื่อนหลังบ้านเองนะคะ สิ่งนั้นก็คือน้องกบนะคะ น้องกบน้อย อันนี้คือบ้านเจ้าของฟาร์มนะคะกำลังก่อสร้าง แต่ว่าก็ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยๆ ในบริเวณแห่งนี้นะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ ฝั่งนี้ ถนนเส้นหลักคำขาออกสู่ถนนเส้นตะการพืชผลอุบลราชธานีนะคะ มาดูวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ FC น้องมีความคิดที่ดีมากๆเลย น้องเจ้าของฟาร์มอายุ 35 ปีนะคะ วัยรุ่นมาก หน้าตาเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวหลังบ้านจะแอบถ่ายให้ดูนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่หลังบ้าน อยากนำเสนอคือ ไม่เน้นวิชาการนะคะ น้องกบค่ะ FC จ๋า ไปดูน้องกบกันนะคะ ก็จะแอบถ่ายเจ้าของสวนให้ดูนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างในสวนน้องนะคะ น้องทำกิจกรรมสวนนี้ นี่นะคะซีจ๋า มีน้องเป็ดนะคะ มีน้องเป็ดน้องเลี้ยง เป็ดไข่ด้วยนะคะ มีพ่อใหญ่ กำลังก้มๆเงยๆแอบ นะคะ เราไปดูฟาร์มน้องกันนะคะ สิ่งที่อยากนำเสนอนะคะ อันนี้นะคะ FC น้องเจ้าของฟาร์ม แอดนัทกำลังสอน เกี่ยวกับออนไลน์นิดหน่อยนะคะเราไปดูสิ่งที่อยากให้ดูนะคะ อันนี้น้องห่านนะคะ สวยมาก รูปหล่อจริงๆเลย น้องกบน้อยกัน อุ้ย FC จะมีน้องลูกกบด้วย
ลูกกบนี้ก็ปล่อยน้ำออกนะครับ โอ้ยตัวเล็กก็ลงไปด้วยพวกปลาซิว
นี่ค่ะนะคะ นี่น้องลูกกบนะคะ FC
ปลาซิวก็จะโดนลูกกบกิน
เนี่ยค่ะ ลูกออสทีนี้ลูกออสลูกออสนี่ก็คือลูกฮวกอะนะคะ FC การเพาะ ของไข่จากไข่เป็นตัวลูกฮวกลูกกบเนี่ย แค่24 ชั่วโมงนะคะ ฟักจากไข่เป็นตัว แต่การอนุบาลน้องนี่คือ 21 วันพร้อมขายนะคะ นี่คือลูกกบ
เพื่อนกิน ถ้าคนตายเพื่อนก็กินนะครับ เพื่อนนี่พร้อมจะกิน
อันนี้คือเมื่อเช้านี้หลังบ้านมานะคะ เยอะมากนะคะ แต่ว่าน้องบอกว่าเพิ่งตักขายไปตะกี้นะคะ อันนี้ขายเป็นน้องลูกออสไปนะคะ นี่นะคะ มีน้องกบน้อยอุ้ยหน้าตาน่าเอ็นดูจังเลยตะปอแตะแปะเลย นี่ค่ะ น้องปล่อยน้ำออกตรงนี้นะคะ น้องก็เลี้ยงแหนแดงด้วยนะคะพ่อเลี้ยงแหนแดง หล่อไหมอะเราอะอย่ามาไล่เขานะตัว ห้ามไล่เขานะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้น้องเลี้ยงแหนแดง จ้าเอ๋ มาแล้ว นี่นะคะ สวัสดีน้องกบ น้องกบน้อยจ๋า จ้าเอ๋ ว้าว อันนี้คือน้องกบน้องกระต่ายก็มีนะเนี่ย รู้สึกตามคลองที่ปล่อยมานี่ก็จะมีน้องกบ หลุดมาเยอะอยู่นะคะ นี่เป็นอีกถังหนึ่งนะคะ ขนาดก็จะต่างๆกันไปนะคะ จ้าเอ๋อันนี้น้องรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วขาย FC จ๋า ยังมีน้องหวกอยู่เลยอันนี้ สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋า เราไปดูกันนะคะ ว้าย รุ่นไหนละเนี่ย FC จ๋าดูนะคะว้ายเห็นไหมคะ FC จ๋า อยากให้ถ่ายอยากให้เห็น จ๋ากบทองคำ กบทองคำครับ FC ครับกบทองคำ กบทองคำกับกบเงิน นะ ได้ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ FC ครับมีสีเงินกับสีทองคู่กันเลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่า บิ๊กมากเลยครับตัวนี้กบยักษ์
การบริการจัดการของน้องนี่น้ำก็คือใช้น้ำสระตะกี้นะคะที่หลังบ้านถ่ายให้ดูนะคะ สูบมาหมุนเวียน เพื่อ บริหารในฟาร์มน้องนะคะ น้องวัยรุ่นมากเลย เจอกันหน่อยเรา จ้าเอ๋ เห็นไหมคะ อันนี้น้องน้อยนะคะน้องน้อย อันนี้เราต้อง ติดตามดูในช่องแอดนั้นนะคะ อันนี้หลังบ้านมาดูมีรอยน้องหานเข้ามาด้วยนะคะจอมแสบ ต้องมาจับกบกินแน่ๆเลย นะคะ นี่ เลยน้องหวก อันนี้นะไม่น่าจะดูได้นะคะเพราะว่าน้อง น้ำยังเต็มอยู่เลย นี่นะคะ บริเวณ ดูเพื่อความสวยงามนะคะ FC จ๋า แหนแดงนะจ๊ะ ตอนนี้แหนแดงก็เป็นพืชทำเงินนะคะ ถ้าเรามีน้ำอะไรก็โอเคนะคะนี่ไข่หอยเชอรี่ ว้าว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  ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ มีอะไรพูดคุยใต้คลิปทักทายไว้นะคะ หลังบ้านตอบทุกๆคำถามค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ